จากปากช่องมา เจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสายัณห์
วันนี้ on air แล้วเย้
ก่อนเคยรักใจพักไม่เปลี่ยนผัน ทำไร
ฮะอะไรนะ
ใกล้กัน
วันนี้สัญญาเมื่อสายัณห์ on air เหรอ
จนตะวันตกดิน
ต้องรีบกลับบ้านซะแล้ว
กลับบ้านเดินเคียงสำเนียงได้ยิน
สัญญาเมื่อสายัณห์วันนี้ on air แล้วนะครับ
ไม่ เล่นลิ้นรักสิ้น ดินฟ้า
สัญญาว่าสายัณ on air แล้ว
จากน้อง3 ปี
สัญญาว่าสายัณคืนนี้
วงดนตรีหาเงินมามั่นขวัญตา
on air แล้ว สัญญาเมื่อสายัณคืนนี้ on air แล้วค่ะ
วิหกครับคอนดังที่ย้อนกลับมาโอ้น้องแก้วตา
สัญญาเมื่อสายัณคืนนี้ on air แล้วค่ะ
สัญญาเขา
สัญญาเมื่อสายัณ on air แล้วครับวันนี้
เจ้าอยู่แห่งไหน
ต่อกัน
หัวใจเลื่อนลอย พี่บุญน้อยลงคอยทั้ง
โอเค
สัญญาเมื่อสายัณ on air แล้วคืนนี้คืนแรก
รำคาญ
อะไรนะ สัญญาเมื่อสายัณ on air แล้ววันนี้อย่าลืมติดตามชมนะคะ
สัญญาว่าสายัณ
เจ้า
on air แล้ววันนี้อย่าลืมดูนะครับวันนี้วันแรกสู้ๆ
ลืมรอยรัก ที่สลักฝัง
สัญญาเมื่อสายัณห์ on air วันนี้นะครับ
รักให้สามชื่น เจ้าแปรไปหัวใจเหมือนถูกปืนแทบล้มถึงยืนสะอื้นอกตรม จากไรไปหาเงินตราชั่วชม วิมานพี่ลมลืมสัญญา เมื่อสา ยัน